ทั้งหมดพร้อม กีฬาเตรียมตัวระวัง เริ่มยิง
เออ เป็นภาพบรรยากาศที่ อบอุ่นมากนะครับ ซี แซด อบอุ่นอบอุ่นแม้แม้จะมีพัดลมตั้งยี่สิบสองนิ้วแต่ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นครับ เที่ยงวัน ซี แซด ล้วนๆครับ แปดช่องยิง
ระวังหาเวลาไปเยอะครับ
ยอด
แบ่งเวลาเอาภายในสองนาที หนึ่งนาทีผ่านครับ
เสียบเสียบแฟตน้ำขับอยู่ นักนักกีฬาท่านที่ยิงจบนะครับ เปิดคันลังนะครับเสียบ safety นะครับ ขอบคุณครับ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
เปิดคันลังเสียบ safety นะครับ
เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที ท่านไหนเสร็จก่อน
ยิง ยิงจบเสียบ safety เลยครับ
ยิงคันลังค้างลูกเลื่อน
ครับ
เสียบ safety ครับ
ยิงจบแล้วบ่โอ้ยิงยิงสุดท้ายเพื่อนโอ้ใช้เวลาคุ้มมากเลย
หยุดยิงหมดเวลา เคลียร์ปืนครับเสียบ
เออ
safety ครับทางเลื่อน
ครับเสียบ safety นะครับ ยกคันหลังค้างลูกเลื่อนนะครับ
ปลดแม็ก ท่านไหนมีแม็กก็ปลดแม็กออก
โอเคครับอ่า
ท่านไหน
นักกีฬาใช้ ช่องยิงนะครับครบสิบช่องยิงนะครับแม้จะเวลาเหลือ การแข่งขันเพียงอีกแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าจะสิ้นสุดเวลาที่กำหนดในการยิงแข่งขันของวันนี้ ใช้เสียงเบาๆเดี๋ยวจะไปรบกวนนักกีฬานะครับ นักกีฬาหมุนเวียนลงทะเบียนแล้วก็ลงแข่งขันร่วมกันประมาณ สามสิบ ท่านนะครับในการแข่งขันแมตช์ที่เป็ดนักล่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรก ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ แม้จะมีอุปสรรคในการ เปลี่ยนสถานที่ในการจัดงาน ถึง สาม รอบ แต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นที่น่าประทับใจนะครับ เพื่อนๆสมาชิกมาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมแข่งขันกันอย่างหนาแน่นนะครับ รวมทั้งนักกีฬาที่ห่างหายจากการยิงแข่งขันในสนามมาเป็นเวลา สาม ปีนะครับ ก็หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสนามนี้ มือใหม่นะครับยูทูบเบอร์นะครับ อาจารย์เดียนะครับ เดินทางไกลจากจังหวัดเลยนะครับ หลายร้อยกิโลเพื่อมาร่วมแข่งขันในงานของเป็ดนักล่า ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ ร่วมยิงแข่งขันอยู่ทั้งสองวันนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงที่จะหยุดการแข่งขัน
เวลาหนึ่งนาทีผ่านครับ
อาจารย์เดียก็ยังมุ่งมั่นนะครับ ที่จะทำคะแนนให้ให้ได้ เรียกว่า นำหน้าอยู่เสมอ ใช้จากัวลำกล้อง ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ นักกีฬาทุกท่าน มารวมตัวกันทำให้เป็ดนักล่าประทับใจมากนะครับ เป็นภาพที่มีความอบอุ่นนะครับ นักกีฬายิงจบนะครับ
เหลือเวลาอีกสามสิบวิ
เป็ดนักล่าวิ่งเก็บเป้าเอง อ่าโอเค ช่วงเวลานะครับของการแข่งขันยิงปืนลูกกรดนะครับ แชมป์เพื่อนลูกกรด อุบลเกมได้สิ้นสุดลง
ขอเรียนเชิญนายสนามครับ ผู้อำนวยการสนาม
ต่อไปเป็นพิธี
มากล่าวขอบคุณนักกีฬานะครับ
มอบรางวัลนะครับ
ช่วงนี้คงจะปิด
ต่อไปเป็นพิธีมอบรางวัล ตอนนี้กำลังเก็บทำความสะอาดนะครับ
นักกีฬาทุกท่านยิงเสร็จเรียบร้อยเก็บอาวุธปืนนะครับ
กระสุนเป็น
เป็นที่เรียบร้อย
โอ้ยิงเยอะมากครับเป็นหมื่นๆนัด
ความปลอดภัย มาอันดับหนึ่งดีใจกับผู้ที่ได้ รางวัลกลับบ้านนะครับ ดีใจกับ นักกีฬาทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ สำหรับการ แข่งขันแข่งขันครั้งครั้งนี้นะครับ จบลงด้วยดี เจ้าหน้าที่ปลอดภัย นักกีฬาปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะต้องถามผู้จัดอีกทีนะครับ ว่าผู้จัดที่เป็ดนักล่าจะ มีขั้นตอนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่ารอกรรมการส่งผลคะแนนสักครู่นะครับ เดี๋ยวต้องถามไม่มีใครถือกล้องนะครับ ขออนุญาตน้องเปียวนะใช้เสียนะครับวันนี้ โอเคนะครับ
แล้วจะมอบถ้วยยังไงวะเนี่ย
รายการที่หนึ่งนะครับ ประเภทปืนยาว ซี แซด เดิมโรงงาน production นะครับ ติดกล้องมือใหม่นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่นะครับ นายศวัฒน์ แก้วศรีนวมครับ โอเคนะครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้น้องมามีความตั้งใจมากนะครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว ประเภทนั้นปกติไม่มีถ้วยเนาะประเภทนั้น
มอบไปก่อนพี่ ไม่เป็นไร
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลย
กล้องนี้นะ
ครับ
ได้เลย
ครับ
ไม่เป็นไรครับอ่าขอขอ
แล้วก็
กล้องนี้นะครับ
แล้วก็อันนี้ ค่าน้ำมันรถ
ครับ
อ่าค่าน้ำมันรถครับ
การนำมารถโอเคนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
ครับ
ขอถ่ายรูปเป็นสักขีพยานนะครับว่าท่านได้มาแข่งขันนะครับผม
หนึ่งสอง โอเคครับ
ครับผม โอเค
คนต่อไป
ครับลำดับ
ครับ
รองชนะเลิศอันดับสามนะครับ นางสาวนัชชาแสงเมืองนะครับ ขอบคุณมากครับเดินมาจากจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชของเรานะครับคว้ารางวัลอันดับสามขอเสียงตบมือให้น้องด้วยนะครับ สุดยอดมากครับผม
เดี๋ยวค่าน้ำมันรถค่าน้ำมันรถค่าน้ำมันรถ
ครับผม อ่าเอาเอาเอาเงินปิดโลโก้จันทบุรีไว้หน่อยนะ
ค่าน้ำมันรถ
ในถ้วยในถ้วยในถ้วย เออนั่นแหละปิดอย่างนั้นเลยครับเดี๋ยวดราม่า
อ๋อ
หนึ่งสอง
ครับขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
เออขอบคุณครับ
ท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับผมรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ นางสาวประภาวรินนะครับ
โอ้
โอ้ แพ็คคู่เลยนะครับ มาแบบไม่ขาดทุนนะครับ มาแบบยินดีครับ ยินดีมากครับผม อ่าโอเค ขอบคุณมาก
เท่าไหร่นะ รางวัลนี้ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่
รองชนะเลิศอันดับสองรางวัลช่วยค่าน้ำมันรถ สามพันบาท
สามพันบาทครับสามพันบาทค่าน้ำมันรถ
โอเคขอบคุณมากครับผม
เออ
หนึ่งสอง
โอเคครับผม
โอเคครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม รายการเหมือนเดิมครับ รายการที่หนึ่งยังอยู่ในยังอยู่รายการที่หนึ่งอยู่นะครับ เพราะว่ารางวัลเยอะนะครับนิดหน่อยนะครับ ประภาวรินครับ รายการ ไอ ดี ศูนย์หกนะครับ คุณอัครพลสุภาพ สุภาพสอน ครับผม หรือจ่าเปิ้ลของเรานะครับ น้องรับราชการทหารนะครับ ปกติเป็นทหารปืนใหญ่นะครับ วันนี้มายิงปืนจุดสองสองนะครับ อยู่ปพันหกนะครับ
หนึ่งสอง
ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่
รางวัลนี้นะครับ ค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ
ห้าพัน บาทนะครับ
ห้าพันบาทครับห้าพันบาท
ห้าพัน บาทนะครับ โอ้โห นะครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่ง
ครับสุดยอดนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับ
สำหรับกิจกรรมดีๆ ที่มีเสียงยิ้ม มีรอยยิ้มนะครับ รางวัลชนะเลิศ รางวัลเดียวเท่านั้นนะครับ ที่พยายามเต็มที่นะครับ ขออนุญาตเชิญ นางสาวปาริตาประสาทแท้นะครับ เป็นลูกสาวคนเดียวของอาจารย์สิทธิพรนะครับ น้องลงเครื่องบินมาเมื่อวานก็มาซ้อมนะครับ ก็คะแนนไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็มาจัดเต็มนะครับ
ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่
ค่าน้ำมันรถสนับสนุนค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทโอ้
นะครับ แจกจริงนะครับ แจกจริงจ่ายจริงนะครับ โดยเป็ดนักล่านะครับ ไม่มีใครกล้าขนาดนี้นะครับ ห้ารางวัลครับ สูงสุดสามรางวัล ห้า สามรางวัลนะครับ อันนี้จ่ายแม้กระทั่งรองชนะเลิศอันดับสามด้วย อันนี้ปาดเหงื่อนะครับ
ไม่เท่าเท่า
ปาดเหงื่อนี่คือ
เท่าเท่าซื้อต้นไม้ต้นหนึ่ง
อ๋อ อันนี้น้องรอทิปอยู่ครับพี่ น้องรอทิปอยู่น้องบอก
เท่าเท่าซื้อต้นไม้ต้นหนึ่ง
ปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
รอติ๊บดูดูดูก่อน
เดี๋ยว ยี่สิบไม่เอานะเขียวไม่เอานะ เอาโอเคนะครับรายการต่อไปเป็นประเภทปืนยาวซีซั่นเดิมโรงงาน production ติดกล้องเล็งมือโปรนะครับ รายการนี้ก็มีสามรางวัลนะครับผมสามรางวัลก็รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท ค่าน้ำมันรถค่าจีปาถะในการเดินทาง ห้าพัน สามพัน นะครับไล่เลี่ยไปเพราะว่าการเดินทางแข่งขันทุกครั้งมีต้นทุนนะครับ ต้นทุนมีอยู่แล้วถ้าเรามาแล้วเราเสมอตัวเราแม่นจริงเราก็จะพอใจกับสิ่งที่เราได้นะครับ โอเคนะครับนักกีฬาเริ่มจากลำดับรองชนะเลิศอันดับสองนะครับนายอำนาจจันแป้นอินแป้นนะครับ ครับขออนุญาตลายมืออ่าน เล็กน้อยครับคนเขียน
ตัวตึงตัวตึงจากไหนเนี่ย
ตัวตึงจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
ครับจริงๆนะครับ คุณเก่งนะครับคุณเก่งจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาไม่เสีย
ค่า ค่าน้ำมันเท่าไหร่
รางวัลนี้ค่ารางวัลนะครับ สามพัน บาทนะครับ
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
อันนี้วงเล็บค่ากระสุนก็หมดแล้วนะครับ <laughs> ค่ากระสุนก็หมดแล้วยินดี ยินดีกับนักกีฬาทุกท่านนะครับผม ครับ ท่านต่อไปก็ชื่อนี้อาจจะอย่าเพิ่งรำคาญน้องนะครับน้องเข้าสู่วงการได้ราบรื่นได้สวยงามนะครับนางสาวปริตาประสานแซ่ลูกสาวของอาจารย์สิทธิพรนะครับ รับรางวัลอีกแล้วรางวัลนี้ ห้าพัน บาทนะครับ
ค่าน้ำมันห้าพันบาทโอเคครับโอเคครับ
นะครับ ครับผม ลืมลืมถามว่ารถติดแก๊สหรือเปล่าครับ ถ้ารถติดแก๊สเดี๋ยว drop ราคาลงครับ <laughs> โอเคนะครับขำๆหยอกกันนะครับ เป็นเรียบครับ รางวัลชนะเลิศอัน ไม่มีอันดับนะครับรางวัลชนะเลิศคือชนะเลิศนะครับ รางวัลชนะเลิศรายการนี้คือเป็นใครไม่ได้นะครับเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับตาเหล่สังเกตดีๆตาเหล่นะครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนกลางมุ้งนอนอยู่นี่
<laughs> นั่ง กลางมุ้งนอนอยู่นี่ครับโอเคนะครับยินดีต้อนรับยินดีกับนักกีฬาน้องแมนนะครับครับนายกฤษสุภาสุภาพินนะครับ
โอ
มีความตั้ง้ใจนะครับ เคย มีความตั้งใจมากนะครับในการยิง
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าน้ำมัน
รางวัลชนะเลิศแบบนี้ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนครับ
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
ไม่ต้อง ค่าน้ำมันนะครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในการเดินทางมาแข่งขันมีหมดนะครับคุณขึ้นรถสตาร์ทรถน้ำมันก็ทำงานแล้วนะครับ ข้าวอาหารที่พักนะครับขอบคุณมากสำหรับแมตช์ดีๆที่จัดขึ้นโดยเป็ดนักล่านะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าประทับใจนะครับรายการต่อไปนะครับรายการนี้ห้ำหั่นกันแบบสุดยอดนะครับ อุปกรณ์และอาวุธปืนทรงคุณ ประสิทธิภาพนะครับทั้งสต็อกกล้องเล็งลำกล้องนะครับแม้กระทั่งกระสุนนะครับ รางวัลรองชนะเลิศ วางกล้องครับพี่ พี่ครับ
ใครจะถ่ายให้
รางวัลรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
เก่งๆถ่ายถ่ายรูป
อาจจะเรียกติดปากกันว่าที่สามที่สามนะครับแต่จริงๆเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับรางวัลนี้พี่ชายผมเองนะครับคนที่ให้ แรงบันดาลใจตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับยังเล็กเล็กๆไปแอบดูพี่เขายิงปืนนะครับ ตอนนี้พี่ก็หกสิบสามแล้วนะครับ ครับ แต่สายตายังไม่เป็นรองใครนะครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มๆอย่างน้องๆต้องระวังให้ดีนะครับ รางวัลรองชนะเลิศรายการนี้ประเภทปืนยาวจุดสองสอง Open Custom Modify นะครับ ติดกล้องรวมมือนะครับ อาจารย์สิทธิพรประสานแท้เป็นคุณพ่อของน้องแพรนะครับ ก็เป็นผู้ฝึกสอนอบรมการใช้อาวุธปืนอย่างดีนะครับทำให้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับ ครับขอบคุณ
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันสนับสนุนค่าใช้จ่ายเดินทางได้ไปเยอะแล้วนะครับ ก็ได้อันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ <laughs> ก็เหลืออยู่ สามพัน บาทนะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
สามพัน บาทครับ
ขอต่อซะเป็นสามพันห้าได้ไหม มาลูกมาตังค์นี่มาตังค์เร็วเร็วมารับตังค์ลุกขึ้นมา
ครับอันนี้
ลุกขึ้นมาลูก
<laughs> ครับอันนี้ก็
เอาสามพันยี่สิบบาทได้ไหม
ถ้าอันนี้วงเล็บนะครับ ถ้าหัดให้อาจารย์แก้วยิงน่าจะมีสามรางวัลนะครับ ครบทั้งบ้านนะครับ ยินดีกับครอบครัวอาจารย์สิทธิพรประสานแท้เลยนะครับครูบาอาจารย์ของเรานะครับ ผมนับคะแนนเองทุกใบนะครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ มีไปกดดันนักกีฬาก็หลายท่าน มีไปกดดันกรรมการก็หลายท่านนะครับ โอเคนะครับ ไปกดดันอยู่ขอบโต๊ะผมเลย ไอ ดี สองสี่นะครับ รองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ คุณมนตรีนะครับ ทวีศรีนะครับ น้องเอกของเรานะครับ เป็นเจ้าของร้านป้ายนะครับ เอกดีไซน์อยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลนะครับ ใช้อาวุธปืนที่
ค่าน้ำมันเท่าไหร่
ค่าน้ำมันรายการนี้ ห้าพัน บาทครับผม น้องเอกบอกว่าค่าสมัครกับค่าเป้ากระสุนหมดแล้วพอดีครับ ขอบคุณน้องเอกที่เดินทางมาช่วยนะครับ กิจกรรมไวนงไวนิลที่อยู่ในสนามแห่งนี้นะครับ ปิ้นปิ้นมาจากร้านน้องเอกนะครับ น้องเอกสนับสนุนจัดการทุกอย่างให้หมดนะครับ เหลือที่สุดของการยิงนะครับวันนี้นะครับ รายการนี้ Custom Modify นะครับ เป็นปืนอาวุธปืน อุปกรณ์ของปืนสุดยอดนะครับ ทั้งปืนทั้งกล้องเล็ง ถ้าคนเล่นปืนลูกกรดจะรู้ดีนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับ ปืนจุดสองสองหนึ่งกระบอกที่ท่านซื้อมาราคาหลักหมื่นนะครับ จับนั่นจับนี่เข้าไปใส่นะครับ ราคานี้เหงื่อไม่มีให้ปาดนะครับ เพราะว่าหน้ามืดเป็นลมก่อนนะครับ
ราคานี้เมียไม่รู้
อ่าเราบอกเมียก็จะกล้องแสนสองบอกเมียสองหมื่นอย่างนี้ครับ รางวัลชนะเลิศ คุณณฤพลทองแสงนะครับ หรือน้องณของเรานะครับอ่ากล้องไอ้ถ้วยถ้วย
ไอ้นี่เท่าไหร่
รางวัลชนะเลิศรายการนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าน้ำมันเท่าไหร่
น้องณ
ค่าน้ำมันหนึ่งหมื่นบาทครับ
เป็นเจ้าของเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
เป็นยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์นะครับ
ครับยูทูบเบอร์น้องณนายณ Channel นะครับยูทูบเบอร์ไปกด subscribe กดติดตามได้นะครับผม
ครับครับ
ขอบคุณน้องณและนักกีฬาทุกท่านนะครับ ในการผมขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลองถ่ายรูป
อ่าผมขออนุญาตเชิญที่เดิมครับน้องณเชิญที่เดิมแล้วก็อาจารย์ศรีธิพร แล้วก็คุณมนตรีนะครับสามท่านถือถ้วยรางวัลนะครับ ทั้งสามท่านนะครับ กับพี่เบียร์พี่เป็ดนักล่านะครับผมสามท่านยืนคู่กันแล้วท่านที่ได้รับรางวัลก่อนหน้านี้ขออนุญาตเดี๋ยวจะรวมอีกทีนะครับผม
หนึ่งเอาเอาวันที่หนึ่งรวมเนาะ
ครับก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 ับโลโก้ถ้วยเลยครับผมอ่ายืนเรียงกันเลยครับผม
ถ้วยรางวัลที่หนึ่งรวม
ระวังโดนนมระวังโดนนมพิตตี้ครับ หยอกครับหยอก เออ อ่าโอเคนะครับ หนึ่ง สองโอเคนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม อ่าท่านต่อไปเออรายการต่อไปน้องน้องแมนนะครับแล้วก็น้องแพรแล้วก็คุณนายอำนาจนะครับขออนุญาตเข้าร่วมถ่ายรูปหมู่ด้วยนะครับผม อ่าเชิญครับพิตตี้ที่เดิมครับพี่เบียร์ที่เดิมครับผม
ทำเวลาเดี๋ยวแบตจะหมดก่อน
อ่าโอเครบกวนนะครับผมน้องแพรแล้วก็พี่เก่งนะครับ แล้วก็น้องแมนนะครับ
เอาโลโก้ไว้ข้าง
โอเค
ข้างใน
สามท่านนะครับขออนุญาตถ่ายรูปเป็นที่ระลึกขอบคุณน้องเปรียวมากนะครับน้องณขอบคุณมากครับ
ของกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง หนึ่ง โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับ รายการประเภทที่หนึ่งขอเชิญเหมือนเดิมน้องแพรไม่ต้องไปไหนนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปก็ น้องเปิ้ลครับเชิญน้องเปิ้ลเชิญครับน้องประภาวรินนะครับเชิญครับ น้องนัชชาเชิญนะครับ น้องยศวัฒน์เชิญนะครับ รายการที่หนึ่งครับห้าท่านนะครับถือรางวัลสามท่านนะครับไอ้รบกวนถ่ายรูปให้พี่ไอ้น้องแมนไอ้น้อง เก่งเก่งพี่เก่งถ่ายรูปให้ พอดีรับทั้งสองคน ขอบคุณนะครับที่ทำให้กิจกรรมครั้งนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับถ้าไม่มีนักกีฬาผู้จัดก็ไม่มีแรงบันดาลใจนะครับ
นะครับของกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว คน
นับนะครับ
คนนี้ทำไมทรงผมเหมือนเหมือนเด็กมต้นเลยนี่เด็กเด็กเด็กประถมเลยนี่ทำไมเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นทหารนะนี่นะเพิ่นได้รางวัลไม่ธรรมดานะนี่นะ
จับจับ จับจับโลโก้ถ้วยนะครับ เอาด้านหลังมาครับ
เออ
จับโลโก้ถ้วยผมนะครับ
กดรัวๆไปเลยพี่เก่ง อยากไปเลือกเอา
โลโก้ กลับโลโก้หมุนถ้วยบางหลัง
เอา
เอาโลโก้ไปไว้ข้างในเอาโลโก้ไปไว้ข้างใน
เอาโลโก้เอาโลโก้ไว้ข้างหลังอย่าเปิดโอเค
โอเค
น้อง
เอาไว้ข้างหลังครับจะจะเปิดโอเค
น้องปล่อยเมียก็ก่อนแล้วค่อยเข้าไป
อ่าโอเค อ่าโอเคนะครับขอบันทึกภาพเป็นความทรงจำดีๆนะครับสำหรับแบบนี้
โอเคครับน้องกล้องนี้นะครับหนึ่งสองอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสอง
โอเคขอบคุณนักกีฬาทั้ง สิบสองท่านนะครับสิบเอ็ดท่านนะครับ
เอากลับเลยใช่ไหมนี่ถ้วยเนี่ยเอากลับเลยได้ไหมเนี่ย
ฝากไว้ครับ จริงๆถ้าไม่มีถ้วยมาถ่ายรูปก็ไม่สวยนะครับก็เลยไปยืมถ้วยอยู่บ้านมานะ
พอดีเลย
เดี๋ยวผมจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่มือ